ซึ่งคุณพีทเนี่ยก็คือเป็นช่างภาพมือหนึ่งในประเทศ ก็คือ feel ว่าฉันจะถ่ายอะไรก็ได้มันตามความรู้สึกของฉัน มันตาม feel ของฉันนะคุณพี่นะค่ะเอากล้องกล้องให้น้องน้องพีทถือเลยค่ะ
ครับผม
น้องพีทคือน้องภูวินค่ะ
ครับ
อ่ะเราจะถ่ายอะไรก็ได้มันเป็นความรู้สึกของฉัน ฉันอยากถ่ายอะไรฉันจะถ่าย ฉันไม่อยากถ่ายอะไรฉันจะไม่ถ่าย แต่เผอิญจะต้องมาถ่ายภาพของคุณที ซึ่งคุณทีเนี่ยเอาแต่ใจมากๆ ฉันจะต้องสั่งให้คุณพีทเนี่ยถ่ายรูปฉันเท่านั้น ดังนั้นค่ะเกมนี้ค่ะภูวินนะหรือว่าน้องพีทนะคะ จะต้องไม่อยากถ่ายรูปคุณที จะปัดป้องไปจะไปถ่ายซ้ายถ่ายขวาถ่ายขวาถ่ายซ้าย ถ่ายยังไงก็ได้ ต้องไม่มีคุณทีในรูป
ครับผม
นะคะหนูยังไงก็ได้ จะติดทุกคนที่อยู่ในฮอลล์นี้ก็ได้ แต่ต้องไม่มีคุณทีในรูปนะ
ได้ครับ
ส่วนคุณทีหนูทำยังไงก็ได้
ให้มีตัวเองในรูป
ถูกต้อง
ได้เวลาสร้างมีมอีกมากมายแล้วสินะ
อ่ะสมมติว่าน้องพีทนะ น้องพีท
ครับ
น้องพีทหนูถือกล้องอ่ะเดี๋ยวถือเดี๋ยวถือไมค์ให้
ผมขอโทษครับอันนี้ใช้ยังไงเหรอครับ
อ้าวแป๊บนึงนะคะ เปิดหน้า
<laughs> พูดพูดเล่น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 เฉยๆพูดเล่นเฉยๆครับ
จ้ะ อ๋อพูดเล่นพูดเล่นเพราะหนูเป็นช่างภาพนะจ้ะสมมติว่าอ่ะหนูถือกล้องอ่ะพี่คะพี่ถือไมค์ให้หนูหน่อยอ่ะถือไมค์ให้หนูหน่อยค่ะ
ใช่ใช่ใช่เป็นช่างภาพใช้ไม่
อันนี้นะ
นี่เธอกำลังเซลฟี่ตัวเองอยู่งั้นเหรอ
สมมติว่าพี่พีทเนี่ยอยากจะถ่ายรูปนู้นรูปนี้รูปวงรูปวิว คุณทีเนี่ยต้องพยายามทำให้ตัวเองอยู่ในรูปให้ได้ อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นมีเวลาเฮ้ยไม่อยากพลาด moment คุณพี่ ถูกต้องถูกอายอยอันนี้ตัวอย่างนะตัวอย่างนะ เมื่อเริ่มจับเวลานะคะสามสิบวินะคะ คุณต้องเอาตัวเข้าไปให้ได้ดิฉันไม่สนใจหรอกว่าคุณจะต้องจับตัวเขาแบบว่าเข้ามาแบบนั้นแบบอะไรอย่างนี้คุณต้องเอาหน้าเข้าไปให้ได้ น้องพีทต้องถ่ายลมถ่ายฟ้าให้ได้ พร้อมสามสิบวินะคุณพี่นะช่วยกันจับเวลานะคะ พร้อมหนึ่งสองสามไปค่ะต้องถือแล้วต้องถือแล้วต้องถือแล้วต้องมีการต้องมีการบังคับขู่เข็นกดจริงนะน้องพีต้องกดจริงนะน้องพีต้องกดจริงนะเออจับไว้จับไว้คุณทีจับไว้คุณทีจับไว้คุณทีจับไว้สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลารูปเก็บไว้ก่อนรูปเก็บไว้ก่อนคือในเรื่องเนี่ยคุณทีเล่นเป็นคุณทีตลอด